สวัสดีครับสวัสดีนะครับครับ ได้เล่นๆเฉยๆนี่นะครับผมจะพามาจับปูนะครับ ผมต้องหาอุปกรณ์ใส่เจ้าปูตัวน้อยก่อนนะครับ อันนี้เป็น อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะจับง่ายนิดนึงนะครับ นี่นะครับมีน้องหมานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมว่าตัวนี้ผมว่าจะปล่อยเขานะครับ นี่นะครับน่ารักมากครับ ก็ เป็นวันชิวๆผมเจออุปกรณ์ ในการขุดปู เดี๋ยวผมจะปล่อยเจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับ ไปครับ ไปครับไปครับไปครับจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ เราจะมาดูนะครับว่าเขาจะขุดไหม แล้วขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว นี่นะพอเขาขุดก็จะพาตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขุดเจอ ผมรู้การใช้ชีวิตของเขาแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปลองขุดดูเนี่ยไว้เสร็จปุ๊บ ขุดครับนี่ พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปในดินนะครับ บ๊ายบายนะครับเจ้าปู นี่เดี๋ยวผมจะทำการ นี่ครับผมเจอตัวใหญ่ครับตัวใหญ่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  ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ เดี๋ยวผมรอมันออกมา ตรงนี้ผมมาร์กไว้ เดี๋ยวผมรอมันออกมานะครับตัวนี้ ผมได้ปล่อยเจ้าตัวนั้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวอื่น แต่ผมเจอตรงนั้นหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมไปเอามานะครับ อันนี้ก็เจออีกรูหนึ่งแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าลึกมากหรือเปล่า ค่อนข้างจะลึกครับ ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ปล่อยลงรูแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาผู้ช่วยถ่ายนะครับ แม่ โอเคครับคุณตาก็ตามผมมานี่ครับ พี่ไปไหนครับพี่ถ่ายพี่ผมเลยนะ ถ่ายไปครับ เข้าไปใกล้อีกหน่อยครับ
อุ๊ยมีปูด้วยค่ะพี่น้อง
นี่นะครับ
ปู นี่คือปูอะไรเอ่ย
นะครับเราจะตะล่อม
ปลาหมึกไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นปูนะครับ เนี่ยครับ
สงสัยจะเป็นปลาหมึกหรือเปล่าปู
นี่ครับ
อุ้ย
ผมได้แล้วครับ ผมได้แล้วครับ
โอ้โห
ผมได้แล้วครับนี่นะครับ
ยอดมากว้าย เอา
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นปูแสมนะครับ
ไหนดูสิ
เฮ้ยซึ่งมีความเร็วมากคุณตากล้องเห็นใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
ปูประเภทนี้ก็สามารถเอาไปทำปูเค็มกินได้นะครับ
จะปล่อยน้องดีกว่า
เอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็จะมีตาครับ และเขาจะวิ่งไวนะครับ เขาจะอยู่ในอาศัยอยู่ในรูนะครับ เวลา เขาอยู่ที่ทรายเขาก็จะเอาขาเนี่ยครับขุด เนี่ยขุดอย่างนี้ครับ ครับแล้วเขาจะขุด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 ลงไปจนเป็นรูเลยครับเหมือนเมื่อกี้ ครับตัวนี้ เนี่ย เป็นสัตว์ที่อัศจรรย์นะครับ เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว
มองหน้าคนจับปูด้วยหล่อไหมคะ
นี่นะครับ เป็นปูนะครับ ก็ผมขอปิดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายตัวต่อไปครับ ขอบคุณนะครับ